ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มสิพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของหนุ่มสวนยางนะพี่น้องเด้อ ครับของหนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมากับเขานะพี่น้อง นะครับ ครับเมื่อวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่30สิงหาคม67ลาวพัฒนาออก312 764ครับเลขล่างก็ออก27เนาะพี่น้องเนาะ ครับมีผู้โชคผู้มานบ่เนาะพี่น้อง กับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะครับ งวดที่ผ่านมา ครับพ่อแต้มก็แชร์เบิ่งนะพี่น้องเด้อนี่คือของเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่30สิงหาคม2567ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง บนล่างวิ่งรูด7กับ8พี่น้อง ก็มา7นะพี่น้องเนาะ จับคู่71 72 73ครับก็ปรากฏว่า72เข้า27เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าหนุ่มสวนยางเพิ่นไปเน้นที่71กับ73พี่น้อง <laughs> ข้ามไป นะครับ เอามือนี้งวดนี้ก็มาแล้วพี่น้องคอยเข้าคอยให้แตกอีกนะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็คือพ่อแต้มสิเน้นอยู่ทุกตลอดนะพี่น้องเนาะอย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยมาเสี่ยวอยู่หน้าบ้านพี่น้องขี่จักรยานมาเลยหาเล่น นะครับ ครับวันจันทร์ ครับ ครับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางบนล่าง ครับบนล่างวิ่งลูด1กับ3พี่น้อง เพิ่นว่าเน้นทั้งสองตัวพี่น้อง1กับ3นะครับ ครับมาเบิ่งจับคู่ได้อพี่น้องเด้อบานนี่ หนุ่มสวนยางจับคู่ 2 1 2 3 4 1นะครับ 4 3 7 1 7 3นะครับ ลมพัดที่ดีพี่น้อง แต่ว่ากระแดดฮ้อนฮ้อนมือนี่ นะครับสงสัยแดดฝน ครับ บานี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ หนุ่มสวนยางเน้นที่ 21 43พี่น้อง ครับ แต่ว่าอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมา ตัวเน้นบ่ถือพี่น้องเน้นบ่เข้า ครับเข้าตัวที่บ่เน้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วที่สำคัญ ก็อย่าลืมนะพี่น้องมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะกับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่2กันยายน โอ้งวดนี้เป็นงวด แรกของเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ครับจันทร์ที่2กันยายน2567ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง บนล่างวิ่งลูด1กับ3เพิ่นว่าเน้นซ้ำกัน1กับ3หรือสิมา1 3เนี่ยพี่น้องระวังไว้เนาะ <laughs> ครับหนุ่มสวนยางคนจับคู่ก็มี21 23 41 43 71 73พี่แล้วพอเตรียมมักพี่ละ71 <laughs> ส่วนตัวได้พี่น้องเด้อเอามักตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตก พี่น้องก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วก็ให้ปังๆนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม